เพื่อนข้าราชการ ทหาร ลูกจ้าง และพนักงานราชการ กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือที่รักทุกท่าน เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทรวงทหารเรือจัดตั้งสถานีวิทยุโทรเลขขึ้นสองสถานี คือ ตำบลสารแดง กรุงเทพ และจังหวัดสงขลา เมื่อแล้วเสร็จได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกระทำพิธี เปิดสถานีวิทยุโทรเลขทหารเรือ ณ ตำบลสารแดง จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสอง ปี กองทัพเรือจึงถือเอาวันมหามงคลนี้ เป็นวันสถาปนากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ได้สนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ระบบสื่อสารและสารสนเทศของกองทัพเรือ มีขีดความสามารถรองรับสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผมยังคงดำรงจุดมุ่งหมายในการนำพากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือ และดำเนินการตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรืออย่างเต็มความสามารถ พร้อมทั้งให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสวัสดิการของกำลังพลในทุกระดับชั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากำลังพลทุกนาย ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความภาคเพียร วิริยะ อุตสาหะ และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ โดยขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น เอาใจใส่ดูแลทุกสุขและสิทธิพึงมีพึงได้ ตลอดจนฝึกฝนกำลังพลให้มีทักษะและขีดความสามารถเพื่อปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือและกองทัพเรือ ดังคำขวัญของผู้บัญชาการทหารเรือที่ว่า เทิดทูนสถาบัน ป้องกันรัฐ พัฒนาชาติ ราชศรัทธา
จากรีคอนเปลี่ยน ฮาโลเข้าที่ตั้งเรียบร้อย ทราบให้ฮาโลทำการเฝ้าตรวจและรายงานข่าวสารต่อไป
การสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีบทบาทความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อความสำเร็จของการปฏิบัติการทางทหารยุคปัจจุบันและอนาคต ทั้งในด้านการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อสร้างความเข้าใจภาพสถานการณ์ที่ถูกต้อง ระหว่างกองกำลังฝ่ายเดียวกัน อยู่เหนือภาวะหมอกของสงคราม มีระบบควบคุมบังคับบัญชาที่ทำให้วงรอบการอำนวยการยุทธหมุนได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็วกว่าฝ่ายตรงข้าม ตลอดจนดำเนินกลยุทธ์เพื่อลดทอนขีดความสามารถดังกล่าวของฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างภาวะความเหนือกว่าด้านข้อมูลข่าวสาร ส่งเสริมให้ปฏิบัติการทางทหารสาขาต่างๆของกองกำลังฝ่ายเรา บรรลุภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ หรือกรมสื่อสารทหารเรือเดิมนั้น ได้ถือกำเนิดเป็นแผนกหนึ่งของกรมเสนาธิการทหารเรือ มีชื่อเรียกว่า แผนกอาณัติสัญญาณ มีหน่วยงานสังกัดสามหน่วยคือ สถานีวิทยุโทรเลขทหารเรือกรุงเทพ ตั้งอยู่ที่ตำบลศาลาแดง สถานีวิทยุโทรเลขทหารเรือสงขลา และสถานีวิทยุโทรเลขในเรือหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนิน กระทำพิธีเปิดสถานีวิทยุโทรเลขทหารเรือที่ตำบลศาลาแดง พระนคร เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก และทรงส่งพระราชโทรเลขฉบับปฐมฤกษ์ไปที่สถานีวิทยุทหารเรือสงขลา เป็นข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Greeting to you on this which will be one of the most important day in our history ที่ถอดใจความเป็นภาษาไทยว่า ขอแสดงความยินดีต่อพระองค์ในวันนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรา ซึ่งนับตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น กองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันที่ สิบสาม มกราคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนา กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ นับจากวันคล้ายวันสถาปนา กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแล้ว ที่กิจการด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศของกองทัพเรือ ได้หยั่งราก ลงลึก และเติบโตอย่างมั่นคง เป็นหนึ่งในด้านขีดความสามารถหลักที่ส่งเสริมให้กองทัพเรือสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ในทุกภารกิจที่ผ่านมา ภายใต้เบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าว กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ถือเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในการขับเคลื่อนกิจการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งในด้านองค์วัตถุ องค์ความรู้ หลักนิยม การผลิตและพัฒนาบุคลากร สายวิทยาการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่างๆของกองทัพเรือในปัจจุบัน ตลอดจนรองรับความท้าทายด้านการพัฒนาเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในอนาคต จากบทบาทความสำคัญของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือดังกล่าวนั้น จึงเป็นเสมือนสิ่งที่ท้าทายสำหรับกำลังพลของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือทุกนาย ที่ต้องร่วมกันเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง ตามวิสัยทัศน์ของแผนแม่บทด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ระยะ ยี่สิบ ปี ที่กำหนดว่า เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการสื่อสารและสารสนเทศของกองทัพเรือ ให้มีขีดความสามารถ รองรับสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง และการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กรมการสื่อสารมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในด้านองค์บุคคล องค์วัตถุ องค์ความรู้ ในสายวิทยาการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วยการทบทวนปรับโครงสร้างภายใน เพื่อรองรับกับภารกิจปัจจุบันและในอนาคตของหน่วยงาน ซึ่งการดำรงความพร้อมและพัฒนาขีดความสามารถสำหรับสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง การพัฒนาจัดหาซ่อมบำรุงอุปกรณ์และเครื่องมือด้านระบบสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดทำแผนการพัฒนาขีดความสามารถ และแผนการฝึกปฏิบัติการด้านสงครามไซเบอร์ของกองทัพเรือ และการจัดทำและทดสอบแผนการรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบสารสนเทศสำคัญ รวมทั้งการจัดตั้งเครือข่ายของกำลังพลด้านไซเบอร์ของทหารเรือ การพัฒนาและสร้างความร่วมมือการปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ร่วมระหว่างเหล่าทัพ การปรับปรุงฐานข้อมูลระบบสนับสนุนการปฏิบัติการอิเล็กทรอนิกส์ การจัดทำสถาปัตยกรรมองค์กร สร้างการเชื่อมโยงข้อมูลของระบบงาน ตามแผนการปรับเปลี่ยนกองทัพเรือ สู่หน่วยงานดิจิทัล เพื่อใช้เป็นพิมพ์เขียวในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แบบบูรณาการของระบบดิจิทัลของกองทัพเรือในอนาคต การศึกษาเรื่องเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และแนวทางการนำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้งานในกองทัพเรือ การปรับปรุงและพัฒนาระบบข่าวราชนาวีอิเล็กทรอนิกส์ ให้สามารถตอบสนองความต้องการใช้งานของหน่วยงาน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การให้ความสำคัญกับการผลิต และการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลสายวิทยาการสื่อสารและสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง มีการจัดหาเครื่องฝึกที่ทันสมัยตามเทคโนโลยีที่กองทัพเรือมีการใช้งานจริงในปัจจุบัน เช่น ระบบฝึก ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ห้องฝึกเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบฝึกวิทยุสื่อสาร สำหรับการฝึกปฏิบัติของนักเรียนจ่าโรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ การปรับปรุงเนื้อหาหลักสูตรนักเรียนจ่าพรรคนาวิน เหล่าทหารสัญญาณ ตลอดจนการปรับปรุงหลักนิยม ระเบียบปฏิบัติ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน และสอบเลื่อนฐานะนายทหารประทวนสายวิทยาการสื่อสาร ให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่กองทัพเรือมีการใช้งานทั้งในปัจจุบันและอนาคต ภายใต้การประกันคุณภาพศึกษาที่ได้มาตรฐาน ตามที่กองทัพเรือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนด
โอกาสที่วันคล้ายวันสถาปนากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ผมขอส่งความปรารถนาดีและความระลึกถึงไปยังกำลังพลของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ และความห่วงใยไปยังกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ห่างไกล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้เพื่อนข้าราชการ ทหาร ลูกจ้าง และพนักงานราชการ พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาอันเข้มแข็ง เพื่อร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพเรือ และกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือสืบไป
สมอพลันออกสั่นดอนไป ลัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งกระโจมไฟ เที่ยวหาข้าศึกมีใจนึกจะกลับมาใน ถึงตายตายไปตายให้แก่ชาติของเรา พวกเรารู้รู้